ใหม่เลยแม่จีโน่มาแล้ว
เอาไง
หงายหงายเงือก
เอาไงไงไง
กำอันนี้กำแก้วกับตรงนี้ไข่ช่วยแก้
หงายแล้วปัดหน้าเค้กออก
เอ๊ะวันนี้มันกินเหล้าผิดว่ะ
โอ้
เออ ปินจลิน
กระดาษที่พับลงเลยอะ
เออ
โอ้เค้กความ
ใครใครทำหล่นใครทำหล่นจีโน่
ใครทำหล่น แม่
ใครทำหล่น
จูดกับมันไม่ช่วยกันจูด
อุตส่าห์จุดมาอย่างนี้เอาใหม่จุดใหม่จุดใหม่
จุดไม้ใจเย็น
เดี๋ยวจีโน่ร้องเพลงเอง
ว่าบุ
อุตส่าห์อุตส่าห์ตั้งใจไว้อย่างดีปิดไปแล้ว
ฝาเบียร์ เนี่ยฝาเบียร์ติดเลย
เออ
ตาสิง
อุตส่าห์ตั้งใจไว้อย่างดีปิดไฟแล้วโอ้มาถึง
ยี่ห้อตาสิง
ดีเนาะดีเนาะไม่ถ่ายไม่ถ่ายถ่ายรูปตอนนี้มัน
ว่าจุดแดง
เนี่ยเนี่ยเค้กยี่ห้อตาสิงไทยเห็นไหม
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนปิดไฟนี่ปิดไฟหน่อย
เห็นยัง
ครบกันเตียนครบกันเกี่ยงเกี่ยง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เนี่ยยี่ห้อตาสิง
สาม
เฮ้ย
สี่ห้า
เค้กยี่ห้อตาสิง
กินไหมเนาะ โอ้
เออ ตะกี้เปิดเหล้าไฟไว้นะ ใครเป็นคนเปิดเหล้า
ไป
ไฟแล้วโอเคไม่มีปัญหา
แล้ว มันใจบอกมีไข่ช่วยกำเลย
ไม่เป็นไรวันนี้มันกินเหล้าผิดยี่ห้อ
เบนมอ
เบนมอ
เป็นมอเพราะอะไรมันก็ต้องมอหมดแล้ววันนี้
อ้าวปิดไฟ
อ้าวอ้าว
อาปิดจีโน่จีโน่เริ่มก่อนลูก
ร้องเพลงกันเดินหน่อย
อ้าว To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาอีกทีเอาอีกที
นกเอา
อ่าอัพ
โอ๊ยไอ้เดี๋ยวเอาของเปียกเอาของเปียก
เอ อ่ะเปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟ
จีโน่ร้องใหม่ลูกจีโน่ร้องเพลง Happy Birthday ใหม่
แม่ แม่
นี่
แม่ แม่เอาแฝดโซเดียออกก่อน
ไหน
เดี๋ยวก่อน
ฝาโซดาติดนี่
ให้อยู่แม่ตักให้
ติดนี่
แต่ดูนี่มันเอามา
ติดข้างเนี่ยน้องดาว
มันต้องได้เพลงละ
เราเราก็มาจะ
ลูกชอบใจ
น้องดาวติดข้างเนี่ย
ดูโซดากัน
เราบอกไม่ได้กินนะ เราบอกไม่ได้กิน
กลับมาคว่ำบุ๊ก
ตีมันบอกความใส่แน่เจ้าแบบมันเกิดว่ะ
มันต้องได้ตัดแบ่งแล้วมันต้อง
แบ่งแล้ว
แต่
ได้ตัด
ใช่ไหม
แบบใช่เป็นกำแม่นะที่พื้นที่กับบ่เคียสักคนแต่เอาเอาเมาส์ก็กำข้างเดียว
อันนี้จิโน่นี่เลย
อาจิโน่จัดการโอ้
โอ้ ย
เอ้
นั่ง
เอาร้องเพลงก่อนกินเค้กต้องร้องเพลงก่อน
Happy birthday ก่อน
กิ้ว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 
ร้องเพลงก่อน
Birthday to you
อยู่เออ
นะพี่นิวอ้าว
เอาอีกดิเอาเอาอีกร้องอีกร้องอีก
อ่า Happy birthday เร็ว
เออไหนทุกเอาเยอะไหมคะ เออ
เออ
ดัง
เอาเอายังไม่จบ
ต้องตั้งชื่อแม่ลูกคู่ปวดแล้ว
ยังไม่จบยังไม่จบร้องใหม่ลูก
เอาแม่เอาแม่จุดไฟให้หน่อยนะ
ร้องใหม่ลูกร้องใหม่
อ่า
อ้าว
อ้าว
อ่า Happy birthday เด้อ
อ้าวอ้าว
โอเดแล้ว
อ่ะเป่า อ่ะเป่าเป่าแล้วเป่าเป่าให้ดับ
อ้าเปล่า เป่าใกล้ๆลูกเป่าใกล้
เฮ้ย
อีกอีกอีกเป่าอีก
ๆอีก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 
เอาเร็วเอาเร็ว
แรงแรง
โอ้ย
ใกล้ๆหน่อย
จะดับไหมเนี่ยคืนนี้
เปล่า
ไม่ดับแล้วคืนนี้
โอ้
ปิ้ว
เอาร้องอีกร้องอีก
เดี๋ยวเป่าตังแรก
ร้องเพลงอีกร้องเพลงอีก
Happy birthday
เป่าตังปากออกตังก้น
เ
เฮ้ย
กูกูเหรอ
เอาล่ะ อ่าเรียบร้อยกินได้แล้ว
กินได้แล้วกินได้แล
ไม่ต้องแบ่งด้ว้
ว
ยเราไม่ต้องตัดเค้ก เค้กแบ่งแล้ว เออ
เออใส่ปากเลยลูกใส่ปากเลย
เดี๋ยว
เออ
ย่อยไหมย่อยไหม ย่อยไหมครับ ย่อยไหมครับย่อยไหมครับ
ตุ๊กตาตัว
ย่อยมา มีน้ำปลาด้วย
โอ้โห
ตุ๊กตาตัวนั้นไม่เกี่ยวไปยัง
เอ อเอาเข้าไปไหมเอาเข้าไปไหม
ว้า
เอออมไว้อมไว้เดี๋ยวมันละลายอมไว้
อ่ะ
อมอย่าอมอมอย่ามอง
กลับมา
เออเค้ก
ไปแบ่งให้นิวไปมันไม่ละเอียด
ไม่ดับหน่อย
มันเคี้ยวไม่ได้
ให้พี่ลี่อมให้พี่ลี่อม
เอา happy birthday ลูก
ลี่อมหน่อย
อ่ะร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน
Happy birthday ลูก
Happy birthday อย่างแม่ Happy birthday ก่อน
เบอร์เดย์ก่อน
Happy birthday ก่อน
ตุ๊กตา
ได้อาบน้ำเลย
เดี๋ยวจะเป่าใหม่ Happy birthday
ไม่น่าจะกินได้แล้วนะบ่
นี่
to you
ได้ มันเป็นน้ำตาลเนี่ยแต่มันก็บ่ได้
อยู่อร่อยไหมอร่อยไหมลูก
เบา
อร่อยอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
จุดไฟหน่อย
บอกก่อนอร่อยไหม
ถอยไปถอยไปถอยไปอ่ะถอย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 
อ้าว แล้วระเบิดไม่รู้ด้วยนะ ระเบิดไม่รู้ด้วยนะ
อ่าร้องเพลง Happy birthday
Birthday to you เอา
โอ้ยลืมละ
แฮม
ดับเป่าดับเป่าเอ๊
เฮ้ ย
ดับแล้ว
เนี่ยเฮ้ย
เน่
เออ
นี่วันเกิดใครตกลง
คิดแถมตั้งแหกอีกนะ
ตกลงวันเกิดใครกันแน่
บอกว่าวันเกิดไผ่อะ
เกิดจีโน
จีโน่วันเกิดใครลูก วันเกิดใคร
วันเกิดใคร วันนี้วันเกิดใคร
วันเกิดใครครับ
เกิดใคร
วันเกิดใคร
ป้าดาว
ป้าดาว
แล้วใครเป่า
อวยพรให้ป้าดาวด้วยลูกขอให้ ขอให้อะไรลูก
ขอให้อะไร
ขอให้กิน
สวยวันสวยคืน
ขอให้กินอิ่มนอนหลับฝันดีนะ
ตบโบ๊ะ
อ้าว
ข้ามด้วยข้ามกินลูกกินลูก
อ่าพี่ดามาอ่าแบ่งกัน
ร้ายว่ะ
ให้เบียร์กิน
กินลูกกินลูก
กินเอาเลิกเอายามเอาโชคเอาชัย
ก๊อกนั่นไหน
ก็เหรอ
ก๊อกดังโบ๊ะ
แค่หมูก๊อกติ๊กแกก๊อกแง้มแก
ไม่เอาใส่อย่าง
แค่หมู
พี่ดาวใส่ โอเลี้ยง
โอ้ยยังเหลืออีกเหรอ
เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยไปบ้านใหม่
โอ้ ยเกี่ยว
อ่ะ Happy birthday ใหม่อ่ะ
ไอ้นิวเอาเห็นไหมนิว
เอา Happy birthday หน่อย
เอาเตอะทำใจ
เอา
โอ้ไฟดับ
วันเกิดใครวันเกิดใคร
อ้าว Happy birthday
คิ้ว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  นี่
เป่า
สามรอบสามรอบเดี๋ยวพวกเป่าเป่าสามรอบสามรอบร้องอีก
เอาไว้
ร้องอีกก่อนร้องก่อน
ร้องอีกร้องอีกก่อน
น้องอีกก่อนน้องอีกก่อน
เดี๋ยวแม่จุดให้แล้วนะ
เงียบเอาใหม่เงียบใหม่
อืม
อื ม เออ
เป่าเลย
เลย
โอ้ดับด้วย
อะไรเลย
เอ้ ย
แจกอีก
ร้ายว่ะ
กระเทยปะ